อร่อย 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 น้องแมวยอมรับเลยนะคะว่า Mew Me อร่อยมาก แถมกินแล้วสุขภาพดี เพราะเป็นอาหารที่โรงพยาบาลสัตว์ให้การยอมรับ วันนี้มีโปรเด็ดซื้อ สอง แถมอีก ห้า รายการ อยากลองคลิกเลยสำหรับคนที่รักแมวเหมือนลูกนะคะ เป้าหมายปลายทางก็คืออยากให้เขาสุขภาพแข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆจริงไหมคะ แต่หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะ ว่าอาหารที่ให้พวกเขาอยู่อาจจะทำร้ายน้องๆโดยไม่รู้ตัว บางก็เค็มไปบ้าง บ้างก็ใช้วัตถุดิบที่ย่อยยากดูดซึมได้น้อย เราก็เลยสร้างแบรนด์ Mew Me ขึ้นมาค่ะ ที่เป็นอาหารที่ได้รับการยอมรับในโรงพยาบาลสัตว์ สารอาหารครบถ้วนที่สำคัญไม่เค็ม และเราก็มั่นใจค่ะว่าดีต่อน้องแมวจริงๆ เพราะเราเพิ่งได้รับรางวัลอาหารแมวพรีเมียมหน้าใหม่ดีเด่น จากงานบ้านและสวน Pet Award สองพันยี่สิบสอง ที่มีเฉพาะแบรนด์ระดับต้นๆของประเทศเท่านั้นที่ได้รางวัลนี้ นอกจากรางวัลนี้แล้ว น้องแมวกว่าหมื่นบ้านก็ชอบอาหารเรามากถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ้าของก็แจ้งมานะคะว่าน้องแมวสุขภาพดีขึ้นมากขนร่วงน้อยลง อึเหม็นน้อยลง แล้วก็สดใสขึ้นค่ะ ฟังแบบนี้เราอยากได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าอยากดิฉันขอมอบโปรสุดปังให้ค่ะ อาหารแมว Mew Me หนึ่งถุงราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เมื่อซื้อ สองถุงนะคะ รับฟรีไปเลยอาหารเม็ดสองมื้อ รวมถึงยังได้ของแถมทั้งชุดคู่มือเลี้ยงแมว คอร์สสอน grooming แมว และคุณยังได้รับสิทธิ์เป็นสมาชิก Mew Me Member Club เพื่อรับสิทธิ์สะสมแต้มแลกรางวัลพรีเมียมไปให้เจ้านายกันแบบจุใจ สะสมครบปุ๊บ รับปั๊บกันไปเลยทันที รวมถึงสิทธิพิเศษมากมาย ที่ทาง Mew Me เรากล้าให้กันไปเลยค่ะ เรียกง่ายๆว่าซื้อ สอง แถม ห้า ในราคาเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้น คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อรับโปรสุดปังได้เลยค่ะ
ฉีกซองแม่ผมร้องเมียวเมียวรีบวิ่งวิ่งเลี้ยวเข้ามาหาเมียวมีแม่ผมตั้งใจ